เข้าวัดไม่ร้อน
อ๋อ
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่
วัดผาอะไรนะ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
โอ้วัดพระธาตุ
โอ้เข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว
เขาเพชรบูรณ์เราจะได้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วครั้งแรกเลย
แต่ก่อนจะไปนะ
เราไม่เคยไปมาก่อน
เราจะต้องไปกินก่อน
ใช่ก่อนอื่นเราต้องไปกินเรารู้สึกเวียนหัว
เป็นหัวเพราะว่าหิว
36.6
ข้างในเนี่ยลองหาเดินหาดูสิ ทางนี้ก็ได้
นี่ไง ขาหมูหมั่นโถวสูตรยูนนาน
มีขาหมูหมั่นโถ เอาแล้วครับอยู่โรงเตี๊ยมนะตอนนี้คือสั่งอาหารกันมาแบบไม่บรรยะบรรยังเลยฮะ กี่อย่างก็ไม่รู้เนี่ย
ปลาคังผัดฉ่า
ขาหมูต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็ ผัด ยอด ฟักแม้ว ต่อไปเราจะกิน หมั่นโถกับขาหมูนะ ว่าจะเป็นยังไง
นุ่มมากดูดิ
นี่เดี๋ยวเราจะต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยแล้วก็ รับประทาน แล้วเขา กินคู่กับหมั่นโถอย่างเข้ากันเลยอ่ะ ละลายเลยอ่ะ
ใช่
ชุดขาหมูหมั่นโถอ่ะมันได้ตัวหมั่นโถเนี่ย3 ชิ้นราคา399เนาะ
อืมไม่แพงนะ
คือจริงๆแล้วถ้าแบบมากินกัน2 คนแค่ขาหมูหมั่นโถ ก็พอแล้ว
ก็จบไป
ฟักแม้วสดๆนะครับกรอบมากเลยนะ ผัดฉ่าปลาคัง
อร่อยมากคือพุงปลาเยอะมากแล้วปลาคังก็เยอะมาก340เต็มจานมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
วันนี้คือเมนูถัดไปก็มาแล้วปลาอะไรนะ
ปลากระพงทอดกรอบ
หนูมาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
เราสั่งกันมา5 อย่างนะแต่เดี๋ยวต้องดูว่าเรา จะกินหมดเปล่านะโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะสุดขอบฟ้าจริงๆนะเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดู
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูวิว นี่ก็คือร้านโรงเตี๊ยมนะครับบรรยากาศดีนะครับ อยู่ วิวเนี่ยก็คือเป็น ผาซ่อนแก้วนะ จ้ะอันนี้ก็ชมบรรยากาศร้านกาแฟกับโรงเตี๊ยมเนาะร้านกาแฟชื่อตักง้อส่วนร้านอาหารชื่อโรงเตี๊ยมนะครับก็อยู่ในบริเวณเดียวกัน
สวย อ๋อ จริงมาก
นะครับก็ใครมาที่ทางผาซ่อนแก้วเนาะก็ลองแวะมา ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อแล้ว
ที่เดินดี
ร้อนไหม เข้าวัดไม่ร้อน
ๆอ๋อ
เข้าวัดไม่ร้อนเว้ย
ไปด้านไหนซ้ายหรือขวา
ได้หมดทุกด้านเลย
จับได้ไหม เกล็ดพลอยนะ
สวยเนาะ
เนี่ยพระองค์เดียวกับที่บ้าน
อ๋อเหรอ ตรงนี้นะถ้ามองออกไปดีๆนะจะเห็นแบบ ทุ่งกังหันลม เนี่ยทุ่งกังหันลมเห็นไหมทุ่งกังหันลม เนาะแต่ในกล้องอาจจะมองยากหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีนกยูงเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มีหลายตัวเลยนะก็ลองเดินมาดูเนาะอยู่ในบริเวณ วัดเนาะที่อยู่ตรงข้ามอยู่บริเวณเจดีย์นะ โรงเตี๊ยมที่เราไปมาก็อยู่ข้างบนนู้น นี่ดูดีๆนะตรงนี้จะแบบเป็นแบบรูปครุฑเนาะ ลองดูสังเกตดูนะ คือถ้าใครมาที่นี่ต้องถอดรองเท้าก่อน มีสถานที่ถอดรองเท้าให้อย่างดีงาม นะ ไปกันที่อีกา
ขอน้อมถวาย สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติอายุวัณโณสุขังพะลัง
ไปเรากลับกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สบายใจมาไหว้พระทำบุญ
ใช่แล้ว
เป็นกุศล นะฮะก็สำหรับ อย่างที่บอกเนาะ ใครมาย่านนี้ก็ลองมาแวะดูเนาะ ดูสิ นกยูงเหมือนไก่เลย <laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะไปทุ่งแสลงหลวงกันต่อนะตอนนี้บ่าย 3:20แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะถึงแล้วมันจะแบบดึกไหมเนาะ โอเคทางลงนะคะเราจะลงแล้วเราจะลงจากพระธาตุ ผาซ่อนแก้วแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่ ทุ่งแสลงหลวงเลยนะครับ